จะได้หายไอเนาะ
ไอคลุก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 
แพรวาเก่งมากเล
ว่าเก่งจังเลย
ย พ่นยาเองจับเองด้วย แพรวาจะได้หายไอแล้ว
นี่
ได้ยามาเยอะเลย <laughs>
ว่าต้องกินยาแล้วจะได้หาย
มันมีติดเชื้อนิดหน่อยเสมหะก็เลยมีในคอทำให้ไอระคายเคือง
นั่นแหละ
แพรวาต้องกินยาแก้อักเสบให้หมดนะคะ
ยาเก่าก็หยุดก่อนกินยา
ยาเก่าก็หยุดเพราะว่าอันนี้ได้ยาแก้ไอแบบชนิดใหม่แล้ว ดีกว่าไอคอฟ ไม่ต้องเป่าลูกไม่ต้องเป่าลูกอยู่เฉยๆค่ะ
คือว่า ดูดเข้าไป ดูดเข้าไปด
ดูดูค่ะ
ดเข้าไป นั่นแหละด
สูดเข้าไปลูกูสูดเข้าไป
ด เหมือนกับเวลาหนู ก็ดูดสูดพืดเข้าไป ไม่ต้องพ่นดูดเข้า
เอาให้ถูกจมูกลูกถูกจมูก
เดี๋ยวมันไม่โดนจมูก มาปู่ถือให้เมื่อย ปู่ถือให้ก็ได้นะคะ
แพรวาเก่งมากเลยสู้ตายค่ะสู้ตาย สู้ตา
ถ่ายรูปด้วย
ยเก่งมากค่ะ